เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลค่ะ หลังนักแสดงตลกชื่อดังคิงก่อนบ่ายค่ะ โพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ ระบายความรู้สึกที่มีต่อรัฐบาล ว่าการเมืองถ้าวิจารณ์ไม่ได้ ถ้าถึงวันเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องมาหาเสียงกับประชาชนนะครับ นักการเมืองไม่ใช่เทวดา ตอนหาเสียงยกมือไหว้แทบทุกบ้าน แล้วตอนเกิดปัญหาทำไมไม่มาหาทุกบ้านล่ะครับ ประชาธิปไตยเราต้องยอมรับความเห็นต่าง อย่าผลักคนเห็นต่างเป็นศัตรู เชียร์ฟุตบอลคนละทีมยังอยู่ด้วยกันได้ แล้วทำไมเชียร์พรรคการเมืองต่างกันถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ เรามาร่วมกันคิดร่วมกันทำดีกว่าไหมครับ วิกฤตประเทศตอนนี้คืออะไร เอาความจริงมาคุยกัน แล้วเราจะเดินไปพร้อมกัน ตอนนี้เราติดตรงไหนแก้ตรงนั้น เราจะร่วมมือกันอย่างไร เพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่างปกติ สามัคคีคือพลัง พวกเราจะผ่านไปได้ หลังจากโพสต์ค่ะ ก็มีแฟนๆชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากค่ะ